ไปย่างไปนึ่งได้นะจ๊ะ
หมึกอะไรวะเนี่ย
หมึกยักษ์มันเป็นหมึกเรียกหมึกอะไร
หมึกยักษ์
หมึกไทยใช่ไหมหมึกจับได้แต่ว่าอย่าไปจับปากข้างล่างเขา
เออเดี๋ยวโดน
อ่า
โดนงับ
เออ
ขีด
เนี่ยคืองูแห้งอ่ะ
เก้าขีด
ปลาช่อนบ่ช่อนทะเลบ่
ป้าอหย่างคะ
มาดับเงินครับ
ดาบ
เข้าปีละครั้งพี่ที่ลูกค้าเขาไม่เคยเห็นหรอก
เหรอ
เข้าปีละครั้งเดี๋ยวหมดหนาวนี่ก็ไม่มีแล้ว
อันนี้ดับทอง
ถูกมากเลย ทำอะไรกินได้เนี่ย
ได้ทุกอย่างพี่ชูชงชูชีอ่าทุกอย่างเลยพี่เหมือนปลาทั่วไปพี่มีก้างกลางอย่างเดียว
ไม่มีก้างเหรอ
มีก้างกลางอย่างเดียวครับ
อ๋อ
เนื้อนิ่ม
มันเป็นปลาเนื้ออ่อน
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
ปลาอะไรใหญ่มาก
ไม่ขายเลยโอ้โหตัวใหญ่มากเลยหลายพันเลยเนี่ย
ปลาอะไรอ่ะ
เป็นปลาเบ็ดค่ะ
ปลาเบ็ด เพียงเบ็ด อะไรปลาอะไร
กิโลละร้อยห้าสิบ
ถามได้นะคะสองพันห้าแปดสิบ
อะไรคะ
สองพันห้าแปดสิบ
อันนี้ปลาอะไรนะ เหมือนปลาทูเลย
เดี๋ยวถามเขาก่อนนะ
ราคาตัวนี้เหรอ
ใช่
ใช่ค่ะพี่
โอ้โห
ก็เขาชอบ
ตัวสดๆเลย
แต่มันอร่อยนะ
เออน่าจะอร่อย
เพราะว่าเขาไปตกกันหลายคน
ไปดูเรือ ไปดูเรือเดินไปเสียข้างหลัง
สองพันห้าพี่น้องตัวเนี้ย โอ้โหตัวสดมากเลยใหญ่ๆดูเรือไหน ไปเบิ่งเรือพี่น้องโอ้โหนี่ตะข่ายเขา เต็มเรือเลยพี่น้อง เสียงน้ำ โอ้ยังติดตะข่ายอยู่เลย เต็มตะข่ายเลย ไม่ไม่เลยพี่น้อง เต็มตะข่ายเลยฝั่งนี้ก็จะเป็น ประมงพื้นบ้านพี่น้อง เรือเรา โอ้ ใส่เครื่องไป
บรรยากาศตลาด ตอนเช้า
เต็มเลยพี่น้องทางต่างชาติเต็มเลย เดี๋ยวจะขอลองพาลงไปเบิ่งมองมันเอาขึ้นมาจากน้ำ เขาอยู่กำลังเหตุงานอยู่เขามันจะไปกวนเขาเนี่ย ปลาเต็มมองเลยพี่น้อง กำลังเข้ามาก็มี ปลามันก็ปลดจากมอง
เสร็จแล้ว
รถลึงเรือพี่น้องข้างใต้เรือ อันนี้เป็นรถลึงเรือ <laughs> แนวดึงเรือขึ้นมาจากในน้ำ เราเห็นที่เป็นคันเร็วนี่ เกียร์หน้าเกียร์หลัง โอ้ นี่เกียร์มันพี่น้อง อีกคันหนึ่งอยู่นี่ เกียร์หน้าเกียร์หลัง เต็มเลยพี่น้องรถลึงเรือ สองเกียร์เลย เอามาดึงเรือขึ้นหน้า เต็มเลยฝั่งนี้ ตัวไปเอเลยพี่น้อง อุปกรณ์จากปลาพี่น้อง เรือเข้ามาเต็มเลย
เพราะฝูงแรกอะต้นฝูงแรกอะโอ้โหยกขึ้นมาพอกลายทั้งเลอะ
เต็มเลย
พอหลุดไปเออก็ขาวขาวขาวแล้วก็ถึงตอนสุดท้ายฝูงอะดำเหมือนเดิม ดำ ไม่แต่หนูไม่ดำเท่าไหร่หรอก
ขึ้นมาใหม่ๆเลยพี่น้อง
สองโจไอ้สองโจรวมกันแล้วก็สองโล มึงกับกูไอเบียร์
เต็มเลยพี่น้องโอ้โห ฟังมันสุดเลย
ถ้าเป็นสองลายตัวเดียวถูกไหม เลือกได้
ตัวไหนดีพี่
ถามก่อนนะ
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้โลละสี่ร้อย
ไม่มีหรอก
อะไรนะพี่จาน
อ๋อนี่คือเจ็ดสิบ
เขาบ่ทันเฮ็ดให้ไง
มันตัวจอยบ่
เฮ็ดให้เฮ็ดให้ว่าคุณกลัว
โคตรสลามแล้ว
เอาอย่างนี้ก็ได้
ปลาจุดๆนี่มันแซ่บบ่ปลาจุดๆ
ใส่ เก๋าเลยปลาเก๋าเลยนี่
เก๋าเหรอ
เออ
เก๋า กินแล้วเก๋า กินกินแล้วเก๋า เอาไปเฮ็ดแนวใดพี่น้องสลาม สลามต้องต้ม นกพี่น้อง นกอิหยังมาง่อยตดโปดอยู่เรือ เอาไปละ นก นกกระยางขาว กระยางขาว กระยางขาวก็มาอยู่ทะเล อ๋อ มากินเศษอาหารที่เขาโยนให้ นี่ ตัวเดียวโคโล หมู่ก็บ่มี เขากำลังปลด ปลดปูปลดหมึกพี่น้อง เต็มเลย เรือนี่น่าจะขึ้นมา ตั้งแต่ตีห้า เอยังคือเป็นแนว
อุ้ยหนูทำอะไรหล่นตังค์ ก็เป็นแต่ตังค์
เนี่ยเขาเอาสองตัวนี้เลย
ปลาดาบ
โอเค ตามนั้น
<laughs>
เออ โอเค เร็วเร็ว
เอา
ที่เจ็ดสิบนี่ตัวใหญ่นะ
เอาเอาโซดาน้ำแข็งเลยนะ
ตัวใหญ่
รีบไป รีบไป รีบไป
ปลาไหมคะ
โลเจ็ดสิบก็ตัวใหญ่นะ
เหรอ
เลือกได้จ้า
เท่ากันกับตัว
จะเลือกได้ใหม่จ้ะ
เดี๋ยวจะไปดูดอกไม้ก่อน
ดูปลาดอกไม้ก่อน ไม่ใช่ทั้งหมดเลยนะ
ฮะ โอ้ใครจะไปซื้อขนาดนั้น เขาก็ยังปลดมาเรื่อยๆอยู่นะ นู่นน่ะ เรือเขาก็ยังปลดกันมาเรื่อยๆ อันนี้ทั้งขาดหรือเปล่าร้อยยี่สิบเนี่ย
เขาบอกว่าตั้งขาดร้อยสองร้อย
เอาไม่ใช่ร้อยยี่สิบเหรอ
แล้วอันนี้ไม่เอาเหรอ โอเค
หอยงามพี่ดอก
ตัวเล็กมันไหนแม่
นี่ไงตัวเล็กมัน
ลองชั่งตัวตัวนี้ได้ไหม
ได้
ตัวเล็กไปลองก่อนดิ
อร่อยทำข้าวต้มอะไรได้หมดพี่
ร้อยห้าสิบ
ลวกจิ้มหรือว่าอะไรเงี้ยได้หมดเลย
เท่าไหร่
อันนี้แปดสิบบาท
สองตัวนี้ได้ไหม
มันเข้ามันเป็นซาซิมิได้เหรอ
เออ
เนี่ยมันมีเนื้อไหมเนี่ย
ราคาเดียวกันไหมเนี่ย เอาสองเอาสองตัวนี้ด้วย
มา
ทำไมเธอไม่เอาปลาด้วย
两千五个两千大鲜啊เอาไหม两千两千便宜的
昨天刚买的
便宜啦
ขายจะรู้ภาษา
เอาให้ได้โลไหมพี่อันนั้นอีเชียนอีกุงกิง
เกินโล
ตัวเล็กไง
ตัว
อันนี้มันแข็งมากเลย
นะ
เอานี้ได้ไหมอันนี้ก็อร่อยเปี๊ยะเอาสองร้อย
อ่ะโอเค
ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะ
ฮัลโหล
ที่เนี่ยเปิดเริ่มเปิดสองห้าทุ่มเริ่มมีของว่างแล้ว
เออ等一下。放一千一公斤，全部没有啊。
พูดก็พูดได้เลยเหรอ
全部要没有
เก่งมากเลย
อยู่พูดได้นะ
วันนั้นมันก็ซื้อให้หนูไป
พูดได้เลยเหรอโอ้โหยากเลย
ไม่ได้ยากหรอกพี่แต่มันซื้อยาก มันจะต้อง
ใช่ใช่ใช่ถ้าสมมติว่าไม่
เราขายโลพันสามมาต่อละพัน
โอ้โหต่อสามร้อยเลยเหรอ
คนไทยยังต่อเหลือพันสองมาต่อเหลือพันหนึ่ง
หนักกว่าอีกอะ
ปูโลสองร้อยจ้า
หนักกว่าคนไทย ไทยว่าต่อเลยสู้จีนไม่ได้
ไปพอแล้ว ปลาหมึกแค่ตัวตัวสวยมากเลยนะ
ใช่ แกะมาสดๆเลยนะ
ดึงที่ได้ที่ไหน ด้านบนเลยค่ะ ฝั่งนี้ สีน้ำเงินนะคะ
อย่างใหญ่ เนื้อเนื้อหนามากเลยนะ เนื้อดูเนื้อมันดิ เนื้อแบบหนา
ต้องเอามาซาซิมิ ซาซิมิสด
เขาทำไมนี่มันเป็นลายอย่างนี้ ลายไม่เหมือนกัน เนื้อคนละหมึก
กระดองจ้ะ สีตัวนี้ห้าร้อย
ๆแล้วมันหมึกหอมไม่นี่มันกระดอง
หมึกหอมหมึกกระดองหมึกหอมมาตัวยาวๆขาวๆหอมๆอ่ะ นี่หมึกกระดอง
ถือว่าโอเค
เนี่ยสีตัวนี้น้องห้าร้อย
เพราะว่า
ทำให้ได้นะซาซิมินึ่งย่างผัดยำได้หมดเลย
ซื้อที่ตลาด
ถ้าพี่เอากลับบ้านหนูเคี่ยวเตาให้ ทำให้ได้
ว่าเรา
เอาน้ำออก
ก็ไป ซื้อที่ตลาดไอ้ตรงนู้นนะก็ก็ประมาณนี้นะแต่อันนี้มันสดอะ
มาจากทะเลเลย
ที่เธอไปซื้อที่สัตหีบ
ขายยังไง พี่เอาไหม หมดเนี่ยหนูให้พี่ร้อยห้าสิบสองลูก หนูให้หมดนี่เลย แต่ไม่ให้กำมังหนูจะลงไปทำงานนะ
ม่วงเลยเนี่ย
เฮียมาเอานี่ดิ
จ้า เอาไหม เอาไหมคะ ทอดต้มยำแกงเผ็ด
รีบไปทำงานนะ แกนั่งเฝ้า เขาลงไปดูอะไรอ่ะ เขาลงไปดูอะไร
เรือที่ขึ้นมาใหม่
ไปดูเรือใหม่อ่ะเรือมาใหม่อ่ะ
ข้าวเหนียวหมูตรงเซเว่นมาให้หน่อยนะ
ไม่ใช่ ตรงที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือน่ะ
ไปดูมาใหม่เหรอ
เรือข้าวเหนียวหมูก๋วยเตี๋ยวเรือ
ข้าวเหนียวหมูฝอยอ่ะ
วิ่ง วิ่งมาฮะ วิ่งมา วิ่งมา
อ๋อเรือลำนี้เหรอ ไปดักลำนี้เหรอ โอ้โหเขาเล่นรอดักเลยอะ <laughs> ทำไมแกมาช้ากว่าเพื่อน
ปลาเยอะ
อ๋อนี่กำลังปลด อะไรอ่ะ
มันไม่ใหม่เลย
กำลังปลดใหม่
ขอเบอร์หน่อยวางกุ้งอ่ะ ศูนย์หกสอง
ได้เดี๋ยวปลาปลาส่งปลาหน้าดิ
สี่สิบตัวเหมือนเดิมนะ ตัว ห้าตัวขาดครึ่งสองตัว
ปลานี่ทำไมเหมือนงู
โอ้ยแก แกไว
ยังหายใจเลยนะน่ะ
โอ้ตาย
สดอยู่เลยอ่ะ ยังสดสดอยู่เลยอ่ะ ยังดิ้นเดียวเดียวเดียวเลยอ่ะ เอาเอาอันนี้เลยเหรอ หรือว่าแกเอาไปส่ง
เอาไปส่งลูกค้าเลย
เหรอ ยังวิ่งดิ้นกระเดวอยู่เลยอะ
ใช่แล้วเขาก็เอาออกที่
จะ ไม่ เก่าแช่ไหนไม่ไหนวะ
เอา
อะไร
ถ่ายที่เขาปลดอยู่
แล้วหนูนะไม่
ไฟมันแน่นอนเลย
ไม่ไม่ไม่อยู่เรือหนูอะ
ร้านส้มตำยังมีอีกแล้ว ไฟมัน
ตรงนี้มันเหมือนงู
เขาปลด
ปูอันนั้นมันเหมือนงู
ไปหมด
ปลดจากเรือเลยอ่ะ ปลดกันเห็นๆเลยพี่น้อง ปลดตาเหลือกตาล่าง
ไม่แน่ใจเอาไปบ้านแล้วผมว่า
ระวังทิ่มนะครับปล่อยเลย
เอาไว้นั่นก็ได้ครับไม่เป็นไร
เอาเอาครับ
หยิบเดี๋ยว
อ๋อตัวนี้ทิ่มได้เหรอ
ใช่ครับพิษแรงครับ
หืมอีหยังมีผิด
แพ้ต้องไปโรงพยาบาลเลยนะ
ไอ้ปลางูเมื่อกี้เหรอ
เป็นเหมือนปลาดุกเราเนี่ยแหละครับ
วันนี้ไม่มีกุ้งเลยเนาะ
นั่นเด้กุ้งบ่มีกุ้ง
อืม
ไม่มีเลย
แสดงว่าอยากได้กุ้งหน่อย
อวนมันขาด ตัวใหญ่
กำลังปลดกันหัวซักหัวขวำเลยพี่น้อง ปลดแล้วก็เอาไปส่งไว้ทางหน้า ปลดแล้วก็ไปส่งไว้ทางหน้าขาย
เออ
ลูกค้าก็บ่อยากบ่อยากเบิ่งทางหน้าก็มารอ ยืนสลอนอยู่ท่าหม้องเรือ <laughs> บ่คัก มันบ่คัก
ผมว่าเบิ่งหมองมันขึ้นเลย
<laughs> ท่าทางหน้ามันบ่คักเลยพี่น้อง พากันมาจอเอาในเรือเลยอะ
เนี่ยเหรอ
แต่ที่จริงซื้อข้างหน้าข้างหลังก็คือกัน
โอ้โหก็ไม่บอกอีกอะ
หน้าร้านเขาตั้งข้างบนอันนี้
จะบอกให้ใส่ถังใส่
คนปลด
ไป
มาใหม่อีกแล้ว
มาอีกลำหนึ่ง
แล้วคือบ่เห็นอวนเลยอ่ะ
<laughs> เรือเรา
กระโดดขึ้นเลยอ่ะ <laughs> คือเร่งความเร็วเพื่อจะให้มันขึ้นโคกอ่ะ
อืม
เราต้อง หน้าดำ
ปลด ปลดลงกะละมังสดๆเลย
อ๋อสองกอง อะไรให้กองอ่ะ
คนยังหลายคือเก่าพี่น้อง สายคนก็ยังหลาย เพราะว่าเรือเขามาตลอด
นี่ห้าสิบบาทให้
อะไร
ลูกละห้าสิบเลย
ใช่
เออ
มันตัวมันเล็ก
เออตัวเล็ก
เอากิโลครับ สองโล
เออ
สนใจเยอะ
คืออะไรเนี่ย
โอ้สดๆเลยด้วยนี่ โลห้าสิบ
ป้าป้าอหย่างคะ
มาดับเงินครับ
ปลาดาบ
เข้าปีละครั้งพี่บางทีลูกค้าเขาไม่เคยเห็นหรอก
ดับ
เหรอ
เข้าปีละครั้งอย่างหมดหนาวนี่ก็ไม่มีแล้ว
อันนี้ดาบทอง
ถูกมากเลย เอาไปทำอะไรกินได้เนี่ย
ได้ทุกอย่างพี่ชูชงชูชีอ่าทุกอย่างเลยพี่เหมือนปลาทั่วไปพี่มีก้างกลางอย่างเดียว
ไม่มี ไม่มีก้างเหรอ
มีก้างกลางอย่างเดียวครับ
อ๋อ
เนื้อนิ่ม
มันเป็นปลาเนื้ออ่อน
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
อร่อยนะ เคยกินแล้ว
เหรอ
เอาโลนึงครับ
<laughs> เอ้ยถูกมาก
ต้องเอาไปโลห้าสิบบาทนี่ถูกนะ
ไม่ถูกมากเลยอ่ะ
เออ
เออ
<laughs> เอาไปลองโลนึงก่อน
แต่กินไม่เป็น
อร่อยทอดก็ได้
ทอดก็ได้เหรอ
ทอดได้ เนื้อนิ่ม
เนื้อนุ่ม
อืม
เป็นปลาเนื้ออ่อน
ใช่
ถูกมากเลยอ่ะ
ฮะไม่ได้ แสบพี่น้องปลาดาบ ปลาดาบหรือปลาดาก
ปลาดาบเงิน
อ่า
นี่ปลาดาบเงิน ดาบเงินดาบทอง
ดึงง่ายๆเนาะ
เขาลอกใช่ไหม
เป็นถุงว่าถุงละเจ็ดโล แล้วก็ไปแบ่งไปหาเอา
โซนแรกๆนี่ปลาดาบจะเยอะ
ได้ไปอินซีน่าจะสามพันตัวนี้
ถึงเหรอ
นะ
ขนาดตัวนั้นยังสองพันเอง
เหรอ
ตัวนี้มันเล็กกว่าตัวนั้นนะ
เล็กกว่าละ
อืม
สามร้อยเหรอ
อันนั้นมันปลาเก๋าใช่ไหม
เออ
สีทองอ่ะ เอาได้ถูกลอตเตอรี่ฉันซื้อให้กิน นั่งซอยซาชิมิทั้งวันเลย <laughs> จิ้มซาชิมิตาเหลือก
โอ้แม่ตัวนี้ใหญ่มากเลย สองร้อยห้าสิบ
อะไรอ่ะ
ไปย่างไปนึ่งได้นะจ๊ะ
หมึกอะไรวะเนี่ย
หมึกยักษ์มันเป็นหมึกเรียกหมึกอะไร
หมึกยักษ์
หมึกทาโกะหมึกทาใช่ไหมหมึกทาโกะหมึกทาโกะ
ลูกมันน่ะ
โอ้ลงไปเลย
จับได้แต่ว่าอย่าไปจับปากข้างล่างเขา
เออเดี๋ยวโดน
โหคนทำด้วย
อ่ามันดำดำ
โดนงับ
เออ
One kilo ซื้อไปโออีกงกิ
เฮ้ยเว้าเป็นอีกแล้วอะ
โน ซื้อไป
ที่ได้ของเรา ปลาน้ำดอกไม้เรา
ตัวนั้นน่าจะอยู่เท่ากันนะตัวนั้นมันเจ็ดแปดขีด
เนี่ยปลาน้ำดอกไม้เรา เห็นไหม
นี่บ่
แล้วลองชั่งดิ
เออพูนคือปลาคออะ
เท่าไหร่วะตัวนั้นอะ
เออ
ที่ปลาหยังอะน่ะ
อย่านะเจ็ดขีดสามห้า เนี่ยพี่
คืองูแห้งอะ
เก้าขีด
ปลาช่อนบ่
ปลาคอ
ช่อนทะเลบ่
คืองู
อืม
ซื้อไป
คืองูแห้ง เคยเห็น
อีเกอร์ซื้อไป
พวกเราเว้าภาษาจีนเป็นพร้อม
<laughs> บอกดูเนาะ
ขายอั่นเขาเขาอยู่
ขายจนเบาได้
เขาอยู่นี่โดนหลายจนขายจนเว้านำเขาได้
เออ
<laughs> เว้าฮอดไอ้อั่นอังกฤษคล่องพู้นเดะนี่
อังกฤษก็ได้จีนก็ได้
แม่น
โอ้แน่นอนดี
ได้ฮอดฝรั่งเศสพู้นบ่จักบุ
<laughs>
คืออยู่นำเขาหลายอะ
เออมันผูกพันกันเนาะ
มันได้เว้ากันซุมื้อจากตอนแรกเป็นภาษามือ
เออ
เอาไปเอามากลายเริ่มเว้าทีละคำสองคำสามคำเอาเป็นเสยเอ้าฉิบหาย
เริ่มเบา แต่ว่าผมก็มาอยู่อยู่โรงงานเขาบอกให้ดีกว่าเด้ คนพวกมีมีคนหนึ่งบอกอะไรบอกกันไปวัดเลย เป็นโรคติดต่อเฮ็ดหนึ่งเนี่ย
อันนี้ร้านร้านที่ตั้งเรียงรายพี่น้อง คือจั่งเราซื้ออยู่หม้องนั้นแล้ว ซื้ออยู่หม้องนั้นแล้วไผบ่อยากกลับบ้านก็มา ให้ร้านน่ะ เขาเฮ็ดให้กิน แม่นบ่ เขาก็เฮ็ดให้ แล้วก็นั่งกินในร้านเขาเลย ให้เขาเฮ็ดให้พร้อม จัดโต๊ะเรียบร้อยแล้ว พร้อมนั่งพี่น้อง มาเที่ยวแต่เช้าแต่ดึกก็ได้เลย หาดจอมเทียนเพราะเขาเปิดแต่เช้าแรง เปิดร้านแต่เช้าแรง ต่างด้าวหลายแรง เทิงจีนเทิงฝรั่งเทิง อิหยังตะพึดตะพือหลายประเทศรวมรวมกัน คนไทยอยู่ไสคนอีสานบ่เห็น มีแต่ต่างด้าว หลายประเทศ เปิดร้านแล้วจ้าเปิดตั้งแต่เช้าเลยจ้า อันนั้น ตึกจีนเหรือก็เป็นภาษาจีน
โอ้แล้วซื้อเอาว่าแต่จีนเนี่ย
โอ้ยตึกสูงแฮงพี่น้อง แผ่นดินไหวขึ้นมานี่เฮ็ดจั่งใดนี่แล่นลงทัน ยอมเสี่ยงตายอยู่ข้างบนเลย ตายเฮาบ่มีเงิน จูงหมามาขี่เต็มเลย